เอาว่ะพี่เอาว่ะยังไงยังไงอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเจอ
กิจกรรมกิจกรรมยามว่างของกิวนะฮะกิจกรรม
เอายังไงยังไง
ยังไงยังไงเอาเฮ้ยกูอยู่รอบสองกู
ยามว่างของกิวนะฮะ
ยังไงยังไงโอ้ยเจอแมวตายโหง
เจอกับใครวะเนี่ย
ขอ
ด้วย
เฮ้ยกูเจอโอ๊ตแน่ๆเลย
ให้เจอกูพี่ ขอให้เจอกูพี่
นะ เออ
ขอให้เจอกู
ลบปีเลือด
พี่เอกเจอผมนี่
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
อยากข้าวนานละ
เอาแล้วพายุไปแล้วพายุ
เวียนแม่งโหดว่ะ เบิร์มานาเบิร์มานาไปเบิร์มานาให้หมด
พายุไปแล้วพายุพายุ
ข้ามัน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 
แมวกูตายแน่นอนไม่รอด เฮ้ยมาได้
อุ้ยแม่งเบิร์มานาว่ะ อุ้ยไม่โดน
เฮ้ย
เท่
ว่ะ
ชิบหาย
ผมได้ โอ้ my god
ยังไง ยังไงยังไง
เอาเฮ้ยเฮ้ยดูคอแตกคอแตก
เอาแล้วเอาแล้ว
ตายแล้วผมตายละ
โอ้รอดโอ้ my god
สไลด์หนี อ่าเฟลไปหนึ่งจังหวะนะฮะ
เอีย เทพหักฝ่ายสัตว์โอ้ my god อ้าว
กูว่าแล้
อ้าวพี่เอก
ว
ไม่ได้เลยกู
จัดไปนะฮะจัดไปนะฮะเกมนี้
ลองสองหัวหนึ่งอ่ะ
เต็มที่พี่เอกเต็มที่พี่เต็มที่เลย ยังไงยังไงอุ้ยเจอเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโดนทุกดอกเลยอะ
โดน
เฟลอ่ะพี่
ยังไงพี่เอกยังไง
ยังไงพี่เอก ลำดงลำดาบอะไร เลอะเทอะ เลอะเทอะแล้วพี่เอก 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 เลอะเทอะแล้วพี่เอก
เฮ้ยเฮ้ย
อ้า
เลอะเทอะแล้วพี่เอก
เฮ้ย
ไอ้ซ่า
เลอะเทอะแล้วพี่เอก
ตายตาย
ไอ้ซ่าไม่ใช่ไอ้หมาตัวเดียวไม่มีไม่มีเซฟเฉยๆหรอกทำอะไรไม่ได้
สวยแล้วตู
เจอข้าวเจอข้าว
เฮ้ยแกนกูยังอยู่อีกแล้ว
มันคาไว้มันคาไว้อย่างเงี้ยตลอด เออ
ที่ว่าข่าวชนะ
กิฟกิฟมันอยากเห็นเนี่ยมันอยากเห็นที่แพ้เว้ย
เอาตายแล้วเรียบร้อย
ดื้อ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 ล้างก่อนดื้อที่จะหลุดให้หมดก่อน
เฮ้ยดูผิดหรือเปล่าโอ้โอ๊ตกูก็ผิดเฮ้ย วายตายแล้วเนี่ย
อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยข้าวผมต้องไม่แพ้อะโถบอกเลยข้าวผมแม่งโหด ข้าวหมอเรียกกินข้าวทำไมฟันหลังแรงจังวะ
โอ้อะไร เฮ้ยไปตีตัวจะไปตีตัวนั้นทำไมไม่ใช่แบบเชื่อพี่
เนี่ยไอ้ยี่นี่ก็บอกจังเลย
โอ้แมวมีดีมันอันตรายเนี่ยนะไปเล่นไป โอ้ my goodness โอ้ my goodness
โอ้ไม่มี ดี เอ็ม เด้งด้วยโอ้โหโคตรโกงเลยเค
ตายแล้ว
ยังอีกทีนึงจึ๊กหงาย
เลิฟเฮียเฟียวโฟ
เลิฟเงี้ยวเฟี้ยวตอด เนี่ยเพลงแม่งมันปะล่ะเพลงแม่งโคตรมันโคตรชอบเลย
เดี๋ยวพี่เล่นออนสอนรหัสเดี๋ยว
ยังไงก็ดูดีดูดี
พี่ว่าตายแพ้นะโอ้อยู่แล้วน้องพี่
หน้าตาก็หล่อเอาหล่อเอา
นี่ไงตาเหลาหนึ่งที เอาว่ะเอาว่ะทีนี้สูสีป่ะ
เอาไงเออล้มว่ะล้มว่ะโดนแล้วโดนแล้ว
อย่าเพิ่งยิงก้อนนะเพิ่งยิงก้อนรอขึ้นมาก่อนรอเติมก่อน
ยิงโอ้ยหลบได้เอาไงวะโอ้
ไม่โดนนะ เฟล
my god
เฟล
โอ้ my god วิยาทองมาเอ้ยยาทอง
เฟลดิเฟลดิ
เก็บยาทองดิเก็บยาทองดิเก็บยาทองดิ
เอาไงวะยาทองมาว่ะ เดี๋ยวยาทองดิ
เออไม่เก็บยาทองวะ
เก็บยาทองปุ๊บตายปั๊บเลยนะ
เก็บยาทองดิเป็นพี่พี่เก็บแล้วมันโดน
ทำไงวะ
damage แรงขึ้นไง
ใช่ใช่แต่
กระต่ายยังไงกระต่ายกาก้อนฟรีไปแล้วนี่ยังไงเนี่ย
เพิ่มเลือดเอาไงเอาไงโอ้โหมีวางกาวตา
แมงวางทุกอย่างเลยว่ะ
กาวตาช้างเฮ็ดเท่
โอเคเหนียวหนึบติดทนนานกาวตาตุ๊กแก ตุ๊ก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 ฟังอ่ะ
เฮ้ยยาวินวอล์ก
อย่าวินวอล์กแหมเล่นเป็นดอทฮอนเล่นเป็นฮอนเลยบ้า
อ่า เอาเฮ้ยมีอันนี้
โหยาเล่นอย่างเดียวครับผมตอนนี้
ถ้ามันยิงได้ทั้งนัดพี่ว่ามันตายแล้วเนี่ย
เก็บยาทองแล้วเว้ยแล้วยิงกาก้อนใหม่ดีหนึ่งอ่ะได้แล้ว
ตายแน่ตายแน่เลย
ใครด่าพ่อกูวะ
เฮ้ยเอายาตัวเล็กดิเอายาตัวเล็กดิมันจะได้จับยากมันจะจับตัวยาก
เออเออเดี๋ยวบอกทิ้งหลายอย่างนะเดี๋ยวเริ่มติดแล้วนะเริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้วนะเริ่มติดแล้วไหม
เอาไงอุ้ยอุ้ยตายตายโอ้ตายตาย
เออนั่นละ
เอาไงโอ้สุดยอด่
เย้แค
เย็ดเท่เอาไว้เดินไปว่ะ
เอาไม่ตายว่ะ
ไม่ตายว่ะ
เฮ้ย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  หัวแตก
โอ้โหนัดเดียวจอด เอาไงแพ้ก็ตายเอาไง
พระเจ้า อุ๊ยยังไงเนี่ย ล้างแค้นดีไหมอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
รีบรีบฆ่าพี่โอ๊ตอ่ะ
เย
เฮ้ย้ต้องเราเชียร์เชียร์โอ๊ตน้องพี่โอ้โห เล่นรักรักเหมือนกันนี่หว่า เพราะดูจริงจังมากนะเกมนี้ พี่ว่าโอ๊ตตายอ่ะบอกก่อน
อ้าว <laughs>
Yes รู้
รุนแรง
Yes รู้
เกินไป
ไอ้บูธ
อะไรพี่อะไร
กี้มึงชนะกูอย่าทำเป็นเหลิง
เออกูตายคนแรกก็ต้องทำเลย
ชนะไปทำเป็นเหลิง
ทำไมไม่เจอไอ้บูนว่ากูเนี่ยโอ้เสียดายจุง
เฮ้ยโอกาสมีหลายตาอุ้ย
โอ้โหตายเลย
ตายห่าเลยยัดเค
โหดปะล่ะ
โหดจริงเหรอวะโหดจริงเหรอวะ
เฮ้ย
เอามวยไทยมวยไทยมา
เอาแล้วไง
เออไปก่อนไปก่อนไปก่อนพี่อยู่ไปก่อนไปก่อนไปก่อนอยู่ไปก่อนมีอัดคลิปวิดีโออยู่ไปก่อนไปก่อน จิบแค่อย่างโมโนพินี
<laughs> เอากิฟไม่ได้สู้เหรอหรือกิฟตายแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อ รอบแรกนี่
ล่วงรอบแรกเลยโดนกระต่ายฆ่าไป ไอ้ย่าตายไปกู
อุ้ย ทำไมไม่ก๊อปบี้อีกครั้งหนึ่งวะ
ก๊อปได้ที่ไหนอะพี่
อุ้ย
ขอบได้
ไม่ได้ไม่ได้
ก๊อปได้
อย่าเถียงสิ
อุ้ยอุ้ย ไปไปรถเรื่อยนู่นเฉยเลย
แม่
สิบเจ็ด
ไวจริงไว้มือ
ไม่ไหวได้ไงน้องพี่ มึงจะปาไพ่อย่างนั้นนี่ลำบาก ทำไมไปปาไพ่เบาจังวะ มีไพ่ทำจากอะไรเนี่ย
กระดาษด้วยเนี่ย
กระดาษเนี่ย
โอ้ทำไมของโอ๊ตมันทำไพ่มาจากทำทำจากกระสุนเหล็กเลยวะกระสุนทองเลยโอ๊ต
โอ้โหโหดสัตว์นะบอกเลย
ปาแม่งโคตรแรงเลย โอ้โอ้ก๊อปดิก๊อปดิโอ้ไม่ทันเอออู้ เดี๋ยวแค่พวกนี้มึงจะแข่งมอเตอร์ไซค์กันหรือเปล่าเนี่ยวิ่งเร็วเร็ว เวลาจะหมดแล้วพี่โอ๊ตแพ้ละจังหวะเนี้ย
เออผมว่าผมแพ้แน่เลยว่ะ
ยอมเถอะ แมวแมว แมวโหดไง เฮ้ยเอาว่ะเรียบร้อยโอ๊ต
ไม่อยากซับไม่อยากซับเดี๋ยวโกงไป ถ้าชนะพี่ก็ชนะ ยอมแพ้เด็กไปครับตานี้ฮะ
โอ้อะไรวะ
หมดหมดเวลาแล้วพี่สี่สิบละ
ยังยัง
อ๋อหมดแล้ว
อ่าผมตานี้ผมก็เป็นฝ่ายแพ้นะฮะโอ้โหเด็กกิวผมนี่แม่งโหดร้ายจริง
นั่งก้มหน้า
ยอมยอมครับ
อ่ารอบ
คลายเครียดซีเรียส
ผมอย่างนี้
แรกเองโอ้
สวัสดีครับผมก็เป็นหัวกิวครับเจอสตูดิโอนะครับผมใครอยากจะเข้ากิวยังไงก็ทักผมมาได้นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับฝากคลิปนี้ด้วยนะฮะ